คน
ครับสวัสดีบ่าวไทโส้นะครับ
นะ ไป
เอาไม่ตั้งกล้องเหรอเอ้ย
ใครไม่มีช่องไม่มีชื่อครับผม
อืม
โดยเฉพาะกษัตริย์นักกษัตริย์ต้องมีช่อง
ตอนนี้กูให้เอินยุ่งเลย
ฮ่าฮ่า
กูให้เอินยุ่งเลยกูให้เอินยุ่งเรื่องพระได้
เออ
ไอ้มหาสลักไอ้มหาจักรยานกันนาเซียจะได้มาเช้าไหน
ครับครับ ใครไม่มีช่องครับไปไปออกช่องเลย
มามาคุณแม่มาด้วยมา
ครับ
มาทุกคนเลยเรา
อันนาเซียจะได้อันไหน
อ่ะ
อะไรเนี่ยสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีทุกทุกท่านเนาะสวัสดีทุกช่องนะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
อืม
อ่าก็ ข่าวอันนี้นะฮะเป็นข่าวดีตั้งแต่ช่วงก่อนเที่ยงแล้วล่ะนะครับซึ่งทุกคนก็รู้แล้วแต่ว่าเราเก็บเอาไว้ทำข่าวดี
อืม อืม
ก่อนที่จะกลับบ้านเนาะ หลังจากเมื่อกี้ทำคลิปส่งมอบบ้านนะไอ้ส่งมอบเอ่อระบบไฟแล้วก็หลังคาห้องน้ำเรียบร้อย นะเราก็จะเดินทางกลับก่อนเดินทางกลับนะ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่ง
อืม
เฮ้ยอะไรเอ้ยมันเบาๆเว้ย
นะ ท่านไม่ประสงค์ออกนาม
เบาๆ
นะฮะผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้ท่านไม่ประสงค์ออกนาม
เบา
เลี้ยงข้าวทุกคน
อืม
นะครับ ให้มาคนละหนึ่งร้อยบาท
อืม
วันนี้ทุกคนเลยเอายิ้มเลยโอ้ยิ้มยิ้มยิ้ม
ให้เออใครใครไม่มีช่องเขาไม่ให้
เออ
เออ
บอกแล้ว
ๆเอายืนยืมสิ
อ่ะ
เพราะว่าใครไม่มีช่องเขาไม่ให้
ลูกเอาไม่เห็น
อ่ะคุณแม่คุณแม่เอาคุณแม่ก่อนโอ้
เออ เออ โอ้สัตว์เลย
เอา
ยกเลย
เอาครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณผู้ใหญ่
เออ
อ่า
ใจดีครับ
บ่าวเตโซ
อ่าครับครับขอบคุณ
อ่า
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อ่าน้องเอิร์ธ
ผู้ใหญ่ใจดีค่ะ
เดี๋ยวจ่ายค่าข้าวก่อน
โอ้ไปนะดีแบ็ค
เราจ่ายค่าข้าวทุกคนเด้อเราออกก่อน
อ่า
คุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะทวงค่าข้าวออกสื่อ
อ้าวเราโชว์
ได้
เอาไม่ได้ได้ไง
โชว์หน่อยโชว์หน่อย โชว์โชว์หน่อย
นี่แหละของ
ฮะ
โซ่เลย
เอฟซีเขาว่าอะไรอย่างงี้นะ
บอกกระดาษโซ่เลย
โชว์โชว์หน่อย
อย่ายัดอยู่ทุ่งเลยเลย
เอ
เพราะว่าทำไมค่อยออกค่ากับข้าว
อ อ่ะ
โอเค
ให้พี่บ่าวเป็นตัวแทนอวยพรหน่อย
นี่นี่ดูตัวอย่างนี่
เอาเป็นอะไรเลยพูดเลย
พี่พี่บ่าวอวยพรน่ะ
พูดไม่เป็น
คนคนอาวุโสสุดอ่ะ
อืม
เออพูดไม่เป็นปากพูดเร็ว
เอาแล้ว
อืม
เอาคุณคุณแม่ก็ได้พูดอวยอวยอวย
อ่าโอ้ยพอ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 เลยสัตว์
เออเอา
สัตว์สัตว์เออ
อ่าไม่เอ้ยพัน
โอ้ยพอนะบ้า
เออ
เอา
ไว้ทำไมนะ
เออ
อวยอวยพรให้ F เอฟ ซี ที่เลี้ยงข้าวเราวันนี้หน่อย
เออ
เอออะไรร่ำรวยสมองกันร่วงมาแหละพนมมือ
เอาไป เอาไปพูดสัตว์เร็ว เอาเร็วสัตว์ครับเอา
เออวัน
เอาเอาพูดเลย
เอาขึ้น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 ไม่เป็นเออว่า
ขอให้เขาจะให้ขาดแรงแกงให้ขาดหมอเงินจะขาดทงเด้อผู้ใหญ่ใจดีครับ
ครับผม
อ่า
ครับผม
ดูฟังออกหรือเปล่า
ไม่รู้เอา
เอาก็ขอบพระคุณนะผู้ใหญ่
ฟังออก
อ่
ครับผม
ใจดีนะที่แม่ตาเลี้ยงข้าวกลางวันของเราวันนี้
า
ครับ
อืม
นะครับเราก็จะนำเงินสิ่งนี้ไปซื้อกับข้าวนะฮะ
อ่า ครับผม
ก็เราซื้อไปแล้วล่ะนะครับขอบพระคุณมากๆนะฮะรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปอีกนะครับผม
อ่า ครับผมครับผม
อ่า
เรียบร้อย
สาธุครับ
ค่ะ
ก็จบภารกิจเนาะ
อ่า
ครับผม
งานช่วยเหลือไม่รุดนะครับผม
ให้ช่วยได้ไหมเนี่ย เออ
ไม่ว่าจะเป็นราคาห้องน้ำแล้วก็ระบบไฟครับก็
สมองอังอะไรตาหนังอะไรเจ้าน่ะจะไปนะ
ค่ะ
ต่อไปก็คุณแม่รุดก็มี
เจ้า ไปไปไอ้โน่อเมนดูดอ
มิเตอร์ไฟฟ้าเป็นของตัวเองนะครับผมเขาก็
ผมติดตลอดออเดสิ
ดีใจแทนแม่รุดด้วยนะครับผม
มาหุ่นหุ่น
อ่าเดี๋ยวเราก็จะ
อ่า
ต้นมาที่
เดินทางกลับ
เอาตะกร้าตะเกอร์อะไรเด้อเจ้าตะนายจะติบข้าวเจ้าพี่บ่าวใช่ไหม
ครับผม อ่า เออตีโค้งอยู่
เดียว
โอ้ยเธอจะตีโค้งอยู่นะ
ห้องน้ำกับห้องครัวใช้เป็นหลอดเดียวกัน
เออ
มึงเลยภูมิไปจีบจี
นะท่าน ส่วนหน้าบ้านหนึ่งหลอดนะ
เรื่องภูมิไปจีบตรง
เออเอา
ข้างในบ้านสองหลอด
ภูมิไปเราบางทีจะรู้
โอ้ยดักออกเอ้ย
ไปเราอยู่ทุ่ง
นะฮะ ระบบไฟใช้งานได้เหลือแค่
เออเดี๋ยวอยากมาอะไร
ทำตาม
โอเคแล้วคลิปนี้ก็
ที่เรื่องที่
ท่อให้
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับที่เมตตาเลี้ยงข้าวพวกเรานะครับผมรอครับ
เออกล้องมันไปยีบุปอนกล้องมันนะ
สวัสดีครับ